เมนูทานกับข้าวต้มร้อนๆ ผัดไข่ดาวทรงเครื่อง ตามไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนไหนไม่ยากผมจะข้ามไปเลยนะครับ ใส่น้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยครับ กระเทียมสับประมาณ1ช้อนโต๊ะครับ พริกจินดาแดงสับและหั่นฝอยครับ ประมาณ2ช้อนโต๊ะครับ คั่วให้หอมครับ จากนั้นใส่หมูสับไป100 กรัมครับ คั่วไปเรื่อยๆคั่วให้หอมนะครับ ให้สุกสักประมาณ 80% นะครับ แครอทหั่นเต๋าประมาณ2ช้อนโต๊ะครับ ผักชีทั้งต้นหั่นฝอยครับ คั่วนิดนึงครับ จากนั้นใส่เห็ดญี่ปุ่นลงไปครับ เพื่อนๆจะใส่เห็ดอะไรเพิ่มก็ได้นะครับ ตามใจชอบเลยนะครับ จากนั้นใส่เห็ดหอมหั่นเต๋าลงไปครับ น้ำเปล่าหรือน้ำซุปประมาณ7ช้อนโต๊ะครับ ใส่ลงไปครับ ผงชูรสตามชอบครับ น้ำตาลทราย1ช้อนชาครับ ซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะครับ ใส่ลงไปครับ น้ำมันหอย2ช้อนโต๊ะ การเลือกซอสปรุงรสต่างๆที่มีคุณภาพและรสชาติดีก็ทำให้เราปรุงอาหารได้อร่อยเพิ่มขึ้นนะครับ น้ำมันงาใส่นิดหน่อยนะครับ ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ตามด้วยพริกไทยป่นครับ ผัดให้เข้ากันครับ ชิมรสชาตินิดนึงครับ ขาดน้ำมันหอยกันเพื่อน ผมจะเติมน้ำมันหอยไปประมาณสัก อีกครึ่งช้อนโต๊ะนะครับผม เพิ่มรสชาติและให้สีสวยด้วยซีอิ๊วดำนิดหน่อยครับ จากนั้นผัดให้เข้ากันนิดนึงครับ ใส่ไข่ดาวที่เราทอดพักไว้ครับ ผมจะใช้ไข่นะครับ ไข่ไก่เบอร์5นะครับ จะลูกเล็กเวลาผัดคลุกเคล้าเข้ากันก็จะเข้ากันง่ายดีนะครับผม โรยต้นหอมนิดนึงครับ จากนั้นผัดให้เข้ากันครับ ผัดไม่ต้องเร็วมากนะครับ เดี๋ยวไข่เหลืองของไข่ดาวจะแตกนะครับ เพราะว่าไข่ดาวของเรายังไม่สุกนะครับ ก็เข้ากันดีแล้วนะครับ ไปตักใส่จานเลยครับ เมนูไข่ดาวทรงเครื่องนะครับเพื่อนๆ รสชาติก็จะออกคล้ายกับผัดกะเพรานะครับผม แต่อย่าให้ออกหวานนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆชอบให้ออกหวานก็ตามสะดวกนะครับ ทานกับข้าวสวยหอมมะลิร้อนๆ อร่อยมากครับเพื่อนๆ หรือจะทานกับข้าวต้มร้อนๆ ยิ่งเข้ากันดีครับเพื่อนๆ โรยต้นหอม โรยพริกไทยนิดนึง ได้นะครับ ไข่ดาวทรงเครื่อง ทานกับข้าวต้มร้อนๆ อร่อยมากครับเพื่อนๆ เพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่เคยทำ ลองทำทานดูนะครับ